เนี่ยเอางี้นะว่า เหตุผลคือที่เราได้เอาภายนอกก่อนเนาะ เรามีวัตถุเนี่ยน้ำเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าสงฆ์เป็นเนื้อนาบุญ อันประเสริฐเมื่อวานก่อนพูดคำว่าตัวแทนเนาะ สังฆะเนี่ย คำว่าตัวแทนหรือเป็น ไม่ถ้าพูดถึงตัวแทนต้องใช้คำว่า หนึ่งองค์เนี่ยเรามองว่าเป็นแทนของสังฆะทั่วสังฆมณฑล ไอ้ความรู้สึกตรงนี้ความตระหนักในหมู่สงฆ์จะชัด ความตระหนักในหมู่สงฆ์จะชัด อันนี้น้อมถึงคุณ น้อมถึงคุณ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ย สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดี อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติตรง ปฏิบัติดีนะคือการปฏิบัติตามมัชฌิมาปฏิปทานะจึงเรียกว่าดีนะ ปฏิบัติตรงหมายถึงตรงต่อพระนิพพานนะไม่ใช่ตรงไปที่อื่นนะ คำว่าปฏิบัติ เพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์ก็คือปฏิบัติเพื่อขจัด ชาติทุกข์ชราทุกข์ขจัดราคะโทสะโมหะนะออกจากใจนะเรียกว่าปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์ให้สังเกตว่าปฏิบัติเพื่อจะเข้าถึงพระธรรม เพื่อจะนำตนเองให้ออกจากวัฏทุกข์ปฏิบัติอย่างนี้เรียกว่าปฏิบัติสมควรนั่นแหละคือสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยอันนี้บ่งบอกถึงตัวคุณธรรมนะ คุณธรรมที่เกี่ยวกับในเรื่องของศีลสมาธิปัญญาหรือศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาไปประชุมอยู่ในกระแสชีวิตของท่านผู้ใดที่อยู่ในชั้นของการกำลังพัฒนาอย่างต่อเนื่องแสดงให้เห็นชัดว่ากระแสชีวิตของท่านผู้นั้นเพื่อจะพัฒนาไปสู่ความเป็นหมู่สงฆ์ใช่ไหมทีนี้ เอาดูพวกเราก่อน ทำไมเราจึงเพียรพยายามในการประพฤติปฏิบัติขัดเกลายอมสำรวยเพราะอะไร เราต้องการจะเป็นอะไรเนี่ยคนถ้าไม่เป็นสังฆะเนี่ยไม่เป็นอริยสงฆ์จะพ้นทุกข์ได้ไหมได้ไหม ไม่ได้ คนต้องเป็นอริยสงฆ์ถึงจะสามารถพ้นทุกข์ได้ ใช่ไหมล่ะ เราเป็นอริยสงฆ์หรือยังตอนนี้เราเป็นปุถุชน ฉะนั้นความเป็นปุถุชนเนี่ยเป็นความมืดบอด เป็นความหนาแน่นด้วยราคะโทสะโมหะ จึงต้องเพียรพยายามในการขัดเกลาตัวเองจากปุถุชนเพื่อความเป็นอริยสงฆ์ อริยสงฆ์นี่ใช่หนึ่งในสรณคมไหมหนึ่งในสรณคมทีนี้วันหนึ่งวันหนึ่งเราได้คิดอย่างนี้ตลอดเวลาไหมว่าเราจะต้องพัฒนา ตัวเราเองให้เป็นอริยสงฆ์ให้ได้ ได้คิดมาตลอดไหมหรือแค่อยากจะพ้นทุกข์เพราะอยากจะพ้นทุกข์ต้องระวังนะ มันมีการพ้นทุกข์หลายแบบนะ แต่เราต้องบอกว่าเราจะ พัฒนากระแส ชีวิตของเราจากตนเองจากปุถุชนเข้าสู่ความเป็นอริยชนเพื่อความพ้นทุกข์ เราไม่ต้องการพ้นทุกข์แบบศาสตร์ลัทธิอื่นนะ งั้นต้องตั้งหลักตัวเองให้ชัดว่าเราจะต้องเป็นหนึ่งในสรณะให้ได้นะ คิดอย่างนี้ไหม ถ้าคิดอย่างนี้แปลว่าเขามุ่งตรงแล้วตรงทาง ทีนี้ประเด็นก็คือว่าที่ทางดร.ดาถามมา ถามว่า จะสงฆ์เนี่ยเป็นสรณะได้อย่างไรสังฆะเนี่ยเป็นสรณะได้อย่างไร เบื้องต้นก็คือว่าสังฆะเนี่ยด้วยการที่ทำสักการะแม้น้อยนิดเนี่ย ที่คนที่เข้าถึงสรณะระดับเข้าใจ นะเข้าใจแล้วเอาเครื่องสักการะแม้น้อยนิดไปสักการะไปบูชาเนี่ยมีผลอันไพบูลย์ยกตัวอย่างเช่น อดีตของพระเจ้ามหาสุทัศนะซึ่งเป็นอุบาสก ตอนนั้นท่านเป็นคณบดีท่านเข้าไปในป่า ไปตัดไม้ทำธุระเนี่ยแล้วไปเจอพระเถระรูปหนึ่งรูปเดียวนะ พอไปเห็นปุ๊บท่านก็คิดของท่านทันทีว่าเราจะได้บูชาสงฆ์ สาวกของพระพุทธเจ้าท่านก็ไปตัดไม้จัดทำบรรณศาลาสร้างกุฏิถวายด้วยสร้างบรรณศาลาด้วย ท่านก็ทำเห็นไหมในขณะที่ท่านทำท่านบูชาอะไร บูชาสงฆ์ศาลาหนึ่งหลังอุ้ยทำมาเบ็ดเสร็จแล้วก็นิมนต์ให้ท่านใช้สอยเมื่อให้ศาลาเสนาสนะเบ็ดเสร็จแล้วต่อมากิจกรรมในการถวายบาตรถวายจีวรก็ตามมาเยอะ แล้วก็มาท่านก็ขุดสระถวายอีกหนึ่งสระ แล้วเกลี่ยทำที่จงกรมให้ประมาณ60 ศอกเนี่ย ทำที่จงกรมให้ความยาวนี่นะ ให้พระเถระ แล้วท่านก็อุปถากพระเถระอยู่อย่างนั้นนะจนตลอดชีวิตจนอายุไข แต่ท่านมีข้อมูลในความเข้าใจในการเข้าถึงสรณะท่านคิดว่านี้คือเป็นเนื้อนาบุญ ของท่านอย่างเลิศอย่างประเสริฐ ผลปรากฏให้เห็นชัดไหมว่าจากศาลาหนึ่งหลังเล็กๆถวายแด่พระเถระหนึ่งองค์เนี่ยนะ แต่ท่านน้อมเป็นเนี่ยท่านคิดเป็นระลึกเป็น ต่อมาอีกชาติหนึ่งท่านได้เป็นพระเจ้ามหาจักรพรรดิมีเมืองขึ้น 84,000 เมืองจากศาลาหนึ่งหลัง มีผลไพบูลย์ไหม เราก็ทำมานะแต่ทำไมมันไม่ไพบูลย์เดี๋ยวดู <laughs> นี่คือความต่างของเจตนานี่คือความต่างของความเข้าใจนี่คือความต่างการนอบน้อม และเวลาท่านถวายบาตรถวายจีวรถวายอัฐบริขารเบ็ดเสร็จ แต่ความที่ท่านน้อมเป็นท่านมองเห็นว่าเป็นเนื้อนาบุญท่านถึงหว่านเจตนาลงอย่างมโหฬารอย่างมหาศาล กุศลเจตนาในใจท่านหว่านเป็นชั่วโมงหว่านเป็นวัน สามารถเอาระลึกมาหว่านได้เป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงสามารถที่จะจิตเป็นสมาธิได้ในการระลึกจาคานุสติเป็นต้นต่อมาผลที่ไพบูลย์เกิดขึ้นกับท่านเนี่ยเยอะหมดเลย สะ 84,000 สะก็เกิดขึ้นกับท่าน ในยุคที่เป็นพระเจ้ามหาสุทัศนะทีนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือบัลลังก์สร้างเตียงอ่ะหนึ่งเตียงถวายเนี่ยต่อมามีบัลลังก์เนี่ย 84,000 บัลลังก์แล้วยังมีวิหารไอ เกี่ยวกับในเรื่องของนางสนม มี 84,000 นาง พร้อมด้วยนาง สุภัทธาเทวีเป็นประธานเห็นไหม กองทัพช้างกองทัพม้าก็มีอย่างละ 84,000 เป็นต้นจนถึงผ้าเนี่ยต้องใช้วันละ 84,000 โกดพับ สำรับอาหาร วันละ 84,000 สำรับทำไมมากมายขนาดนั้นอันนี้ดูผลแค่เป็นรูปธรรมก่อนนะ แต่ด้วยอัธยาศัยที่ตั้งไว้เพื่อเป็นปัจจัยแก่การได้มาซึ่งสัมมาสัมโพธิญาณและเพื่อความพ้นทุกข์พอพระองค์เสวยราชสมบัติอยู่ระยะหนึ่งเนี่ยพออายุได้ 84,000 เนี่ยนะ ในยุคนั้นนะเบ็ดเสร็จแล้วท่านบอกพอแล้วท่านละได้ทันที อย่างเราเนี่ยพอท่านพอได้ปากนะ เพราะเราไม่เคยให้แบบขาดจริง นี่พอด้วยการที่ตั้งอัธยาศัยท่านก็บอก เมืองขึ้น 84,000 เมืองใช้จริงๆก็เมืองเดียวคือกุสาวดี เห็นไหมว่าช้าง 84,000 เชือกใช้ก็ใช้แค่เชือกเดียว ม้า 84,000 ตัวก็เชือกตัวเดียวนั่นเอง บัลลังก์ 84,000 บัลลังก์ใช้จริงๆก็บัลลังก์เดียว อาหาร 84,000 สำรับต่อวันกินจริงๆก็คือสำรับเดียว เริ่มเห็นความเบื่อหน่าย พิจารณาเบ็ดเสร็จนางสนม 84,000 นางใช้จริงๆก็คือนางเดียวคือนางสุภัทธาเทวี ที่เกี่ยวข้องจริงๆเนี่ยเริ่มพิจารณาเห็นว่าเหมือนเด็กเล่นฝุ่นนะเนี่ยสังสารวัฏนี่ เห็นไหมว่าที่สุดจริงๆท่านก็ความที่ท่านถึงสรณะชัดเนี่ย พอต่อมาท่านมาพิจารณาดูเนี่ยหนักเข้าหนักเข้าแตกสลายหมดไม่มีอะไรเหลือ สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงอย่างนี้ ตอนนั้นนะตอนสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงมีความแปรปรวนเป็นธรรมดาท่านพิจารณาเห็นเบ็ดเสร็จไม่ต่างอะไรกับเด็กเล่นปุ่นนะเอาฝุ่นมาปั้นเป็นรูปบ้านเอามาปั้นเป็นรูปรถเอามาปั้นเป็นรูปม้ารูปช้างมาปั้นเป็นข้าทาสบริวารเบ็ดเสร็จไอ้ฝุ่นที่กอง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 กันอยู่พอลมกระแทกนิดเดียวก็พังหมดแล้วไม่มีสาระเลยสังขารเหล่านี้ไม่เที่ยงพอพิจารณาเบ็ดเสร็จท่านบอกพอกันทีกามวิตก เห็นไหมท่านยับยั้งเลย อันนี้มาจากปัญญานะ ไม่เอาแล้วสรณะมั่นคงกว่า มีที่พึ่งมากกว่าอันนี้เป็นผลของ โลกิยสรณคม ไม่ใช่เป็นผลของโลกุตระสรณคม เป็นผลของชั้นทานกุศลชั้นศีลกุศลและชั้นภาวนากุศลเล็กๆน้อยๆยังมีผลไพบูลย์ขนาดนี้ อยากกันนั้นเลยเราจะสละสิ่งเหล่านี้บำเพ็ญเนกขัมมะท่านต้องการได้สรณะที่ชัดเจนกว่านั้น สรณะชั้นทานชั้นศีลท่านบอกว่า ถ้าอยู่ในระดับเหล่านี้ไม่ปลอดภัย ชีวิตหลังตายเนี่ยเสี่ยงมาก ท่านก็ พอกันทีกามวิตกพอกันทีกาพยาบาทวิตกพอกันทีวิหิงสาวิตกพอแค่นี้อย่าตามข้าพเจ้ามาอีกนะ เราทำได้ไหม สมมติเราจะเดินขึ้นมาจากบันไดเนี่ยแล้วก็หันหน้าไปบอกพอทีกามวิตกจะตามเข้ามามันจะมาฟังธรรม มันมาไหม มันก็วิ่งมาอีกเพราะเราไม่ได้พอจริงไง ไอ้ที่ว่าพอเนี่ยแปลว่าท่านเห็นโทษไหม เห็นจริงๆถ้าเรารู้ว่าคนคนนี้เป็นโจรเราจะให้มาเข้าบ้านเราไหม โลภะโทสะโมหะเป็นโจรไหม ทำไมเราให้เข้ามาในกระแสชีวิตเรา เพราะมันไม่เห็น ใช่ไหมทีนมิทะเป็นโจรไหม แล้วให้มันเข้ามาทำไมเวลาฟังธรรม ก็มันเป็นโจร มาเพื่อประทุษร้ายหรือมาประคับประคองส่งเสริม เข้ามาประทุษร้ายไอ้ความเห็นผิดเนี่ยเราไม่อยากจะได้นะ โยมสำรวยอยากได้ไหมความเห็นผิดเนี่ย ไม่อยากได้แต่มันทำไมถึงมา ใช่ถ้ามีสารณะสารณะจะเบียดเบียนความเห็นผิดออกไหมเบียดเบียนความเห็นผิดออกเบียดเบียนความโลภออกเบียดเบียนความโกรธออกเบียดเบียนความมัวเมาลุ่มหลงออกแล้วก็เบียดเบียนความทุกข์กายทุกข์ใจออกเบียดเบียนทุกขติให้ออกไปจากกระแสชีวิตเรา ฉะนั้นการมีสรณะนี่ยิ่งใหญ่ไหม เป็นทั้งหมดของชีวิตไหม เป็นทั้งหมดของชีวิตนะสรณะเนี่ยเป็นทั้งหมดของชีวิตนะ เนี่ยที่ผ่านมาในสังสารวัฏเพราะไม่ได้สรณะนี่แหละสัตว์โลกทั้งหลายจึงต้องทุกข์ทรมานกันทุกวันนี้ ต่อไปเราจะไม่ยอมทิ้งสรณะอีกแล้วสมาทานสิ แต่ไม่ใช่ไปร้องอ้อนวอนร้องขอ มาเถอะสรณะมาเข้ากระแสชีวิตข้าพเจ้าสักทีเถอะแต่เราไม่มีข้อมูลที่จะอัญเชิญเข้ามาแบบถูกต้องเลยสรณะจะวิ่งโดดเข้ามาในกระแสชีวิตเราได้ไหม ไม่ได้หรอกสวดมนต์วันละ500 ครั้งได้ไหมโยมเม มันก็ไม่ได้อีกสวดไปก็เครียดไปเมื่อไหร่นะจะพ้นทุกข์สักทีเนี่ย มันต้องรู้และเข้าใจไหม ต้องรู้และเข้าใจจึงจะอัญเชิญมาได้ ถ้าเราไม่รู้พระพุทธเจ้าประทับในที่ไหนเราจะไปนิมนต์ท่านมา ที่บ้านเราได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหม ฉะนั้นทั้งหมดเหล่านี้ก็ต้องเข้าใจว่าถ้าสรณะ เข้าอยู่ในกระแสของความในกระแสของชีวิต ราคะโทสะโมหะก็จะลด แล้วก็หมดไปตามสภาพของการเข้าถึงนั้นๆและตอนนี้ก็ลองตรวจสอบดูที่เราเข้าถึงได้ระดับไหนแล้วพอฟังอย่างนี้หลายคนเริ่มมั่นใจตัวเองยัง มั่นใจหรือยังว่าเราจะไม่ตกจากสรณะแน่ มั่นใจบ้างหรือยัง ว่าชีวิตเราเนี่ย ไม่ว่าฉันต้องบอกว่าข้าพเจ้าขอมอบกายถวายชีวิตเนี่ย ขอถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์จนกว่าจะมีอัตภาพเป็นที่สุดรอบ จนกว่าจะมีกายเป็นที่สุดรอบจนกว่าจะมีอวัยวะเป็นที่สุดรอบ จนกว่าจะมีชีวิตเป็นที่สุดรอบจนกว่าจะมีภพเป็นที่สุดรอบ ตราบใดภพเป็นไปอยู่ชีวิตเป็นไปอยู่อวัยวะเป็นไปอยู่อัตภาพเป็นไปอยู่กายเป็นไปอยู่ ตราบนั้นข้าพเจ้าจักไม่ให้สรณะพรากไปจากกระแสชีวิตของข้าพเจ้าเลยได้ตั้งใจแบบนี้ไหมหรือไม่ได้คิดเลยเอ้ากลับไปบ้านเวลาไปเจอหน้าลูกจะคิดถึงสรณะก่อนหรือไปคิดจะบงการลูกก่อนฮะจะเอาสรณะไว้หรือจะบงการลูกให้สรณะอยู่ในใจก่อนแล้วให้สรณะนั่นแหละอยู่ในใจ แล้วจึงค่อยบอกลูก มันจะเปลี่ยนเลยนะ พฤติกรรมจะเปลี่ยนถ้าเป็นพฤติกรรมเก่านี่ เนี่ย อาบน้ำหรือยังเนี่ยเรานี่อาบน้ำ เรียบร้อยโทสะกินตอนโทสะกินตอนนั้น สรณะหายยัง หายแล้ว เห็นไหมชีวิตก็ ไม่เปลี่ยนเข้าวัดเมื่อไหร่ก็ไม่เปลี่ยน ฟังธรรมเมื่อไหร่ก็ยังไม่เปลี่ยนอยู่นั่นแหละพฤติกรรมก็ไม่เปลี่ยน มาเปลี่ยนตอนอยู่วัดน่ะดูโหยสำรวมระวังจริงๆซ้ายย่างเนาะขวาย่างเนาะชัด ชัดพอกลับไปก็คนเดิมอีก คนเดิมเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้ ก็ตกจากสรณะเรื่อย